แผนพัฒนาสถานศึกษา พุทธศักราช 2565 ถึง 2568 ระยะเวลาทั้งหมด 4 ปี มีกลยุทธ์สำคัญที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ตอบสนองต่อทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และการดำเนินชีวิตของผู้เรียนผู้รับบริการ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข ปรัชญาการจัดการศึกษา กศน.อำเภอ Sawankhalok เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมุ่งจัดการศึกษาตามความต้องการ เพื่อให้ผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานที่กำหนด เน้นกระบวนการคิดเป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอ Sawankhalok จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพคน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ มีจิตอาสา เอกลักษณ์ สถานศึกษาออนไลน์ พันธกิจ ข้อที่ 1 จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ข้อที่ 2 ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดกศน.เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อที่ 3 พัฒนาบุคลากรและวิทยากรให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ข้อที่ 4 พัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรม การวัดผลและประเมินผลในทุกรูปแบบ ข้อที่ 5 ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษากศน. ข้อที่ 6 พัฒนาผู้เรียนในการคิดวิเคราะห์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 7 ส่งเสริมและพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ 8 ส่งเสริมและพัฒนาการกำกับดูแลตรวจสอบ นิเทศภายใน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานกศน.และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อรับการประกันคุณภาพ ข้อที่ 9 ส่งเสริมการทำงานให้ครบตามระบบ PDCA อย่างมีคุณภาพ กศน.อำเภอสวรรคโลก ดำเนินการตาม 3 แผนงาน และ 20 โครงการ ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 รวม 4 ปี ดังนี้ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 1,120 คน โครงการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 3,112 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 3,112 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 3,360 คน แบ่งเป็นหลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป มีจำนวนทั้งหมด 1,344 คน หลักสูตรอาชีพระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง มีจำนวน 1,680 คน และหลักสูตร 1 อำเภอ 1 อาชีพ มีจำนวน 336 คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 2,280 คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 1,120 คน โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 840 คน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 192 คน โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองผู้สูงอายุ มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 1,120 คน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 1,400 คน โครงการบรรณสัญจร มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 3,200 เล่ม โครงการส่งเสริมการอ่าน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 7,200 คน โครงการบริการห้องสมุดประชาชน มีเป้าหมายจำนวน 32,000 คน โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีเป้าหมายจำนวน 21,600 คน โครงการนิเทศ ติดตามและประเมินผล กิจกรรมการนิเทศการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา 30 ครั้งต่อภาคเรียน ครูอาสาที่รับผิดชอบประจำตำบล 120 ครั้งต่อภาคเรียน และกรรมการประชานิเทศ 15 ครั้งต่อภาคเรียน กิจกรรมการนิเทศการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา 1 ครั้งต่อหลักสูตรต่อตำบล ครูอาสาที่รับผิดชอบประจำตำบลทุกครั้ง และกรรมการประชานิเทศ 1 ครั้งต่อโครงการต่อตำบล กิจกรรมการนิเทศการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา 1 ครั้งต่อกิจกรรม ครูอาสาที่รับผิดชอบประจำตำบลทุกครั้ง และกรรมการประชานิเทศ 1 ครั้งต่อภาคเรียนต่อตำบล และการช่วยเหลือและการเยี่ยมบ้านผู้เรียน นิเทศโดยครูกศน.ตำบล หรือครูสรช. อย่างน้อย 80% ของกลุ่มนักศึกษาตำบล โครงการประชาสัมพันธ์ ออกรถแห่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา อย่างน้อย 1 ครั้งต่อภาคเรียน ป้ายไวนิลรับสมัครนักศึกษา มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 64 ป้าย โปสเตอร์รับสมัครนักศึกษา มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 2,000 แผ่น กิจกรรมข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวัน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 1,460 ข่าว กิจกรรมข่าวประชาสัมพันธ์สรุปประจำเดือน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 48 ครั้ง จุลสารประจำเดือน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 48 ฉบับ โครงการพัฒนาหลักสูตรและคุณภาพการสอน มีเป้าหมายการพัฒนาหลักสูตรจำนวนทั้งหมด 400 หลักสูตร และพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนอย่างน้อย 8 ครั้ง โครงการพัฒนาบุคลากร มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 96 กิจกรรม โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และโครงสร้างพื้นฐาน มีเป้าหมายพัฒนาจำนวนทั้งหมด 16 แห่ง ได้แก่ กศน.อำเภอสวรรคโลก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลก และกศน.ตำบลจำนวน 14 ตำบล โครงการวิจัยทางการศึกษา แบ่งเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการ มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 8 เรื่อง และวิจัยในชั้นเรียน มีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด 120 เรื่อง